สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้มาแกะกล่องเองแล้วเนาะหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งเออ ผมว่า โอ้โหเดี๋ยวเราก็จะจะสิ้นปีกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะหยุดกันแล้วผมไม่รู้ว่า ปีนี้จะมี อะไรแปลกใหม่หรือน่าสนใจมา มาคลิปมาทำให้เพื่อนๆดูแล้วล่ะ ถ้า ถ้าขยันหน่อยก็จะพยายามเนาะอ่า ก็เริ่มเลยดีกว่าว่ากล่องนี้คืออะไรอ่าถามก็ไม่รู้หรอก <laughs> สักกล่องหนึ่งอ่ะมาเดี๋ยวมันมีส่งหนังสือมาก่อนแล้ว อะไรอ่ะ ส่งกล่องตามมาที่หลังนะฮะผมผมก็คิดว่าอ่ะมันก็เป็นไปได้สามอย่างถูกป่ะเป็นคอบราก็ได้ เป็น แกเนบอลก็ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็โมโนอะไรสักอย่างไม่รู้จำชื่อไม่ได้ยาวๆเนาะก็แกะกันเลยดูว่าเป็นอะไรแล้วผมก็มีการเตรียมการหนังสือไว้ข้างหลังนั่นแหละดูว่าเอ๊ะ มันเรื่องอะไรวะสักถ้าทำมันใช่สักที่เราพูดมาผมก็จะวิ่งไปเอาหนังสือมาใส่ให้เพื่อนๆดูตามสไตล์แกะกล่อง box set เนาะเริ่มปังก็มาเซอร์ไพรส์ไปด้วยด้วยกันไปด้วยกันนะครับ ก็ นั่นแหละเนาะโอ้กล่องใหญ่นะเพื่อนมันกล่องใหญ่ มันไม่ใช่การ์นิบอลแล้วแหละ กล่องขนาดนี้คอบราแน่เลยอะ นี่ถ้าไม่ต้องลุ้นถ้าไม่ต้องลุ้นก็อยู่ข้างล่างนี่แหละใบเสร็จ จบ มันคือกล่อง รับฟรีอีบุ๊กขุนช้างขุนแผนนางพิมพ์ อีบุ๊กไม่ได้ใช้ เล่นใช้มันคือคอบราเพื่อนๆมันคือคอบรา โอ้มีมีเตรียมไว้แล้วโอ้ยเด็ดเด็ดเพื่อนๆมันคือมันมันคอบราเพื่อนๆมันเด็ด อ๋อกล่องนี้ผมสั่งไป อย่างเยอะ เพราะเดี๋ยวนี้สยามมาแนวนี้นะผมว่าเขา เขาคงจะคำนวณต้นทุนมาแล้วว่าเอ๊ะ การทำมาเกินการทำมาเหลือเนี่ยมันไม่คุ้มกับเขานะก็ คือคือทำมาเหลือตามชั้นตามอะไรอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มสำหรับเขาจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ <coughs> แต่แต่ประเด็นก็คือนี่ แต่มันก็ไม่รู้จะ อธิบายยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้แต่ละกล่องที่เขามาทำเนี่ย คือ ออเดอร์ครั้งเดียวนะครับ pre-order ครั้งเดียวเขาบอกเขาจะไม่ทำ เขาจะไม่ทำอีกแล้วซึ่ง ซึ่งผมว่าเขา เขาเนี่ยพูดจริงหมดแล้วคือเขาไม่กล้ากลับกลืนคำพูดอีกครั้งแล้วแหละผมว่าเพราะเคยทำมาแล้วแล้วก็โดนด่ายับไปแล้วแล้วเขาก็เคยมีแล้วว่ากล่องไหนที่เขาจะทำเพิ่มเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะทำเพิ่มเพื่อนๆดังนั้นดังนั้นก็ ก็คิดว่าจริงนะในสิ่งที่เขาพูด ดังนั้นเพื่อนๆ ซื้อไปเลยครับ กล่องนี้ซื้อไปเลยถ้า เพราะ ในแง่ในแง่คนเก็บในแง่คนสะสมเนี่ย ถ้าเขาจะไม่ทำอีกแล้วเพื่อน หนังสือเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนเวอร์ชันบ่อยๆนะครับ หนังสือถูกปะหนังสือทำมาเขาก็ขายยาวๆ เขาจะ reprint เมื่อไหร่เขาก็ บางเรื่องเขาติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม reprint ก็ต้อง ขอแต่ว่า ยังไงมันก็ง่ายกว่ากล่องนะเพื่อนๆยังไงมันก็ง่ายกว่ากล่องดังนั้น ดังนั้นกล่องในแง่คนสะสมเนี่ย ถ้าเกิดจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอลดราคาก่อนหรือ เดี๋ยวอะไรก่อนเนี่ยไม่ได้ สมัยเนี่ยไม่ได้ละนะเพื่อนต้องซื้ออะนะครับ แล้ว แล้วมันก็ แล้วราคามันก็ขึ้นจริงๆนะเพื่อนคือคือสนุกอะเก็บของ มันก็มีข้อดีข้อเสียสำหรับคนที่เก็บไว้ให้เพื่อนๆรุ่นถัดๆไปที่เขาแบบเอ้ยซื้อไม่ทันบ้างเข้าวงการใหม่ๆบ้างหรือ หรือเพิ่งมารู้ข่าวบ้างเพื่อนๆเนาะ คือเขาก็ มันมันเนื่องจากว่ามันไม่มีแล้วไงเพื่อนใช่ไหมเขาจะไปซื้อจากใครอ่ะก็อาจจะต้องบางร้านที่เขา พรีทิ้งไว้หรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งก็ก็ไม่ง่ายไม่ง่าย ดังนั้นดังนั้นถ้าถ้าผมบอกว่าเฮ้ยถ้าการ์ตูนมันดังเนี่ยซื้อเก็บไว้ อย่างคอบบ้าเนี่ยไม่มีวันตายเพื่อนไม่มีวันตาย นะ นี่มันจะเท่าไหร่สามสิบสี่สิบปีแล้วเพื่อนๆจะเอา ห้าสิบหกสิบปีเรื่องนี้มันก็ยังอยู่นะเพื่อนนะ คอบบ้า ผมผมจำไม่ได้ผมสั่งไปกี่กล่องเนี่ย <laughs> มีผมมีปล่อยไปกล่องนะเรื่องอะไรนะ เรื่อง กันเสือมั้งที่ปล่อยไปไม่นาน ปล่อยไปกล่องนึงคือไม่รู้ว่านั้นลึกยังไงนะของจริงๆจะเป็นขายก็ไม่ได้ขายคือคือเปิดตู้ออกมาแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่านั้นเป็นไรเกะกะตู้อะอะไรเงี้ย <laughs> คือกล่องเปล่า สามสี่ ชุด แล้วก็มีกล่องที่มีหนังสืออีกชุดสองชุดก็ ถ้ามันเกะกะตู้อะอยู่ก็ไม่รู้ว่าจัดไปจัดมาไม่ถูกใจยังไงไม่รู้ผมก็หยิบขึ้นมาคู่นึงอ่ะปล่อยก็ปล่อยวะหนุกหนุกฮาฮาก็ ก็ปล่อยไปตั้งเสนอราคาไปฮาฮาดี ก็คุณคุณเพื่อนคุณสุจินได้ไป ซึ่ง ราคาสูงไหมก็สูง แล้วก็เราก็บริการใช่ไหมพี่พี่เขาอยู่ พี่เขาอยู่ไกลอยู่อะไกลอยู่ผมชนะ ชนะคืนนั้น ผมก็อ่ะ เรียก Grab ส่งให้เลย Grab Grab สามร้อยบาทอะอ๋อพูดตรงๆ <laughs> ผมก็ส่งให้พี่ก็เลย <laughs> คืนนั้นเลยเรียกส่ง ไอ้เขาประมูลชนะมาก็ ก็อ่ะ ก็คืน คืน คืนกำไรเข้าไปในแง่ว่าส่งชนะคืนนั้นส่งคืนนั้นถึงถึงคืนนั้นเลยเพื่อนสามสี่ทุ่มเพื่อนถ้าจำไม่ผิด <laughs> แต่แต่รู้แต่ว่าค่าแท็กซี่สามร้อยค่าแกร็บสามร้อยบาทอะ แกร็บวิ่งส่งถึงถึงเขาคืนนั้นเลย แต่ว่าก็สบายใจคือคือมันก็มีค่าเหนื่อยที่ผมต้องมานั่ง แพ็คนั่งอะไรใช่ป่ะเออเรียก Grab แล้วเรียก Grab เป็นรถด้วยไงก็วางเบาะหลังไปเลยจบ จบเรื่องจบราว เนาะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยๆบ่อยๆหรอกผมนานๆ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 จะมีหน่อยทีผมก็ไม่รู้ผมปล่อยทำไมแล้วผมก็ไม่ได้ ไม่ได้จะอะไร เออวันนั้นอ่ะอยู่ๆมันรู้สึกเกะกะขวางหูขวางตาว่ะอะไรเงี้ย อาจจะ แบบเฮ้ยมันจะมีกล่องใหม่มาเยอะมากอ่ะเราเคลียร์สักกล่องนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยเอาออกไปได้ มีที่ให้เก็บเพิ่มสักกล่องนึงก็โอ้โหเดี๋ยวนี้ที่เก็บ ที่เก็บมีมูลค่ามากกว่ากล่องแล้วไม่มีที่เก็บเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆ เที่ยวนี้มันมาเป็น เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆที่นี่มันมาเป็นซองถุงแกงว่ะ เฮ้ยสยาม เฮ้ยขอบคุณ สยามขอบคุณ อ่าเป็นถุงแกงเพื่อนๆใช้ต่อได้ ใช้ต่อได้ ในที่สุดเขาก็ฟังผมบ้างหรือใจตรงกันหรืออะไรไม่รู้แต่สยามขอบคุณครับ ไม่มีไม่ใช่ถุงไอ้ถุงแก้วที่ว่า คุณคุณที่ทีเดียวเสร็จทิ้งโยนทิ้งนะไม่ใช่แล้วที่นี่มาเป็นถุงแกงเพื่อน ถุงแกงใส ใส่คืนได้ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหนังสือใส่เสร็จปุ๊บ ผมใช้ถุงเดิมที่พี่ที่ที่สยามให้มาได้เลยแล้วก็ผมก็เก็บอย่างนี้ได้เลยจบสวยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เออคุณต้องอย่างนี้ อย่างนี้จริงๆอันนี้ชมเลยถ้าถ้าถ้าอนาคต เทรนด์คุณ วิถีคุณเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยชื่นชมมากเลยดีกว่าดีกว่าไอตัว ดีกว่าไอตัว ซองขุ่นๆ ของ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 เดิมเยอะมากขอบคุณมากจริงเชื่อผมมันดีกว่าจริง คน คนซื้อไปเขาได้ใช้ต่อ โอ้โหสุดยอดสุดยอดดีใจเลยมาอย่างนี้ดีใจเลยนะ ถุงได้ใช้ต่อ แล้วไม่เป็นนะเป็นก็เป็นสรุปมันคือกล่องคอบราที่ที่ที่เรา ว่ากันแล้วก็ มาในมามาในถุงแกงพร้อมพร้อม reuse อันเนี้ยใส่ใจ reuse จริงๆเฮ้ยเจ๋ง โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่า รายละเอียดเนาะเพื่อนๆเป็นยังไงแล้วก็มีหนังสือพร้อมละเดี๋ยวเราจะเอา เอาลงมาลงหนังสือ เนี่ยนะโอเคอ่ะไม่ไม่เป๊ะไม่ มุมเมือไม่เป๊ะแต่พอเนี่ยแค่นี้ก็เพื่อนๆ คนที่เขาอยากจะใช้พลาสติกซ้ำก็ โอ้โห โอ้โห โอ้โหหล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่นชมก่อนเอาเราตรวจก่อนเราตรวจ ตรวจ เนี่ยก็จะมีนิดหน่อยๆมุมซึ่งมันเป็นกระดาษโจปากเพื่อนๆมันมันมันเรื่องเยอะอะไรขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะไม่บุบยุบเข้าไปเป็นมุมก็พอแล้ว นะครับคอบราคอบรา ไอ้จ้ะ เฮ้ยมันสวยอ่ะ มันสวยมันสวยว่ะเพื่อน อืม ข้างบน Cobra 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 The Space Pirate Cobra the Cobra Cobra โอเค The Cobra ถ้าภาษา Cobra ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะอ่านยังไงเพื่อนๆภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะต้องให้ครบ มันก็จะต้องให้ครบคำก่อน ของเราก็จะอ่าน Cobra Cobra แต่ถ้าเป็นอังกฤษมันก็คือ Cop แล้วก็ Ra Cobra มันก็คล้ายๆแหละ แต่มันต้องจบไง อังกฤษมันต้องจบ ปึ้ง แล้วก็ต่อ เนาะอืม โอเค anyway แกะเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเจ๋งว่ะ เดี๋ยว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 ผมผมเสี่ยงชีวิตดูให้เพื่อนๆว่าเปิดข้างไหน เพราะพอพอมาหน้าตาอย่างนี้นะ เปิดผิดข้างเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนนะเพื่อนๆ ต้องดูเนี่ย นะ ถ้าเปิดผิดข้างนี่ชีวิตอ่ะเจอละจบ โอเค เราเปิดข้างที่เป็นหุ่นยนต์ โอเคไหมเพื่อนๆ เปิดข้างผิดชีวิตเปลี่ยนนะเพื่อนๆ เปิดมันดูยากไงบางที คือถ้าเพื่อนๆไปเปิดแบบ you know เปิดเปิดข้างที่มันเป็นกาวเนี่ย จบเลยนะเพื่อนชีวิตจบเลยกล่องไปเนี่ย อันนี้อันนี้น่าจะถูกนี่ เรียบร้อย โอ้ย เพื่อนๆข้างนอกดูสีสันจืดๆเฉยๆหน่อยนึงนะ แต่ข้างใน โคตรวับแวบเลยว่ะ นี่ เอ้ยเอ้ยมันมันมันเรตติ้งวะเนี่ย ไม่อะนะ มันก็เป็นภาพการ์ตูนธรรมดา เพื่อนๆมันเฮ้ยมันโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูข้างในดูข้างใน ข้างๆข้างๆ เฮ้ยสี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมรวบรวมคำพูดยังไงดี ข้างนอกเนี่ยเขาจงใจบอกเพื่อนๆดู ข้างนอกเนี่ยเขาทุมคุมโทนนะมันเป็น เรียบเรียบมนมนเทาเทาดูดิอ่ะดูดูไม่เยอะถูกป่ะสีไม่เยอะ แต่พอเปิดกล่องเข้ามาเท่านั้นแหละ เปิดกล่องเข้ามาเท่านั้นแหละเพื่อน สีสันกระชูดแบบทิ่มลูกตาเลยปึ๊บดูดิ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ แปลว่าทีเด็ดอ่ะ ทีเด็ดอยู่ใน ทีเด็ดอยู่ในข้างในเมื่ออ่ะข้างในก็มีนี่ Cobra The Space Pirate Cobra นะบูชิอะไรนะเทราซาวะอาร์เทนิกาโอเค anyway คือ คือทีเด็ดกล่องนี้อยู่ข้างในอ่ะ ข้างในเด่นกว่าข้างนอกเพื่อนๆ เฮ้ยมันสวยมาก สวยมาก อ่ะ งั้นเราไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมวิ่งไปเอาหนังสือ เพื่อนๆรอ กี่วิไม่รู้สองวิสามวิ โอ้ยจะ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  ฮึบฮึบฮึบ มาละมาละ โอเค อ่ะ โอ้ยอ่ะหนัก โอเค อ่า เราเริ่มไงดีอะ สรุปมันต้องมีสิบสามเล่มป่ะเพื่อนเพื่อน เฮ้ยทำไมมันสิบสองอ่ะ หึ มันมันมันเขียนบอกสิบสามไม่ใช่หรอเอ๊ะออกไปไหนแล้วอ่ะใบเสร็จเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อ้าวเฮ้ยอ๋อนี่ จบ คอบราอ๋อสิบสองเล่มจบอ๋อผมมีสิบสองหลายอันเพราะผมสั่งหลายกล่องผมก็งงทำไมสิบสองมาซ้ำโอเคอ่ะงั้นเราเริ่มใส่เราเริ่มใส่ อ้าวมันเด็ดเด็ด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะลงไงดีวะเพื่อนๆเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาล็อกก่อนทำไม่ถูกทำไม่ถูก เอาอย่างนี้ก่อน ไม่เก็บไม่ยากงั้นเดี๋ยวเราจะเรียงอย่างนี้เพื่อนสิบสองอย่างนี้ สิบสองนี้สิบสองโอ้โหสิบสองสิบสองผมอย่างเยอะ สั่งหลายชุดชอบโอเค อ่ะโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ด แปดโอเคอ่ะได้ได้ได้งั้นเราจะเริ่มทยอยเข้านะเพื่อนนะ อ่ะเราก็จะลงหนึ่ง อันนี้อันนี้ที่ผมเคยสอนไปแล้วว่าเชือกเนี่ยเราจะวางไงเชือกเราจะ ไม่วางทั้งหมด ไม่วางทั้งหมดนะเพื่อน ฟังผมเชื่อผมเลยเพื่อนอย่าฟังอย่าวางทับทั้งหมดไว้แล้วก็ดึงทีละอันอย่าเลยขาดขาดแม่งพังพังจริง เราไม่ต้องใส่เยอะเราไว้ดึงไม่กี่เล่มพอ นะเพื่อนนะ ไม่กี่เล่มพอครับเชื่อผม สักประมาณเนี่ยสามเล่มสวยเพราะอะไรเพราะเวลาถ้าเกิดน้ำหนักมันเยอะแล้วเพื่อนๆไปฝืนดึงมัน มันจะกลายเป็นว่ามันจะฉีกขาดซึ่งซึ่งมันเกิดเคยเกิดขึ้นกับประสบการณ์ตรงจากผมแล้วอันนี้ก็คือที่ที่เตือนที่เตือน เตือนเพื่อน อ่ะนี่เห็นไหมเรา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 หยุดที่สามนะเสร็จแล้วเราก็เริ่มสี่อ่ะเริ่มสี่อันนี้ก็ง่ายแล้วเพื่อนง่าย สี่ห้า หกอ่า แล้วเจ็ดเมื่อกี้เจ็ดเราอยู่นี่ใช่ไหมเราก็พอละเราก็จะเริ่มเริ่มจากปลายแล้วก็ เริ่มจาก เริ่มจากท้ายแล้วเราเข้ามาใส่ตรงกลางครับ ใส่ตรงกลางสักสี่ห้าเล่มอย่างเงี้ยมันก็จะ มันก็จะลงสวยๆเลย อ่ะเนี่ยกดเข้าไปกดเข้าไป กดเข้าไป เจ็ดอ่าเจ็ดแปดเก้าสิบนะผมก็จะทำเงี้ย ดูซิถ้าพอดีก็จะสวยเลยถ้าติดก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำไปแบบ ลงเป็นกราฟภูเขา แต่มันพอดีแหละเพื่อนพอดีจบจบ จบ อ่ะขยับขยับนิดนึงขยับนิดนึงมันจะลงไม่พอดีนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้ยโอ้ยโอ้โหผมบังใช่ไหมขอโทษ <laughs> ผมบังเรียบร้อยอ่ะนี่นะครับเพราะอะไรเนี่ยมีหนึ่งถึงสามเพื่อนๆจะดึงก็ดึงแค่นี้แล้วก็ยกสามเพื่อนๆนึกภาพว่าถ้าเกิดเชือกเนี่ยอยู่ตรงสุดท้ายอ่ะแล้วดึงขึ้นมาหมดอ่ะมันหนักมันหนักมันมีโอกาสเสี่ยงที่พังมันเคยพังคามือผมมาแล้วกล่องหนึ่งกล่องเรื่องอื่นนะครับเคยผมเคยเล่าให้หลายฟังหลายรอบแล้วก็อย่างอย่าเลยเพื่อนๆอย่าเลยเอางี้ดีกว่าเนาะคือปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะเราจะเสี่ยงมาทำไมใช่ปะก็มีคนอ่ะโอเคอ่ะโอเคดึงมันหนักนะเพื่อนระวังการอุ้มการวางกล่องนี้ต้องต้องให้ความระวังอ่าพอไม่แกะพลาสติกคืออะไรเพื่อนๆข้อเสียนิดนึงมันจะปิดไม่ค่อยได้ว่ะอุ้ยเรียบร้อยเอาไงดีเห็นปัญหาไหมครับนี่อึ๊บพลาสติกทิ่มออกมาเพื่อนมันปิดไม่ได้มันปิดไม่ได้ทำยังไงดีล่ะทีนี้โอ้มันปิดไม่ได้เว้ยมันมีทางเดียวคือต้องแอบอันนี้เป็นอันนี้เป็นงานละเอียดนะเพื่อนๆงานละเอียดซึ่งจริงๆก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมานั่งดูหรอกเพราะมันมันมันคืองานละเอียดมันมีวิธีคือไงเดียวิธีคือเพื่อนดึงมันมีมุมกระดาษมันเกินเห็นไหมครับอ่ะนี่ดูเห็นไหมกระดาษมันจะเกินตามมุมเพื่อนๆดึงให้สูงที่สุดแล้วก็พับลงนี่ครับพับจีบลงปึ๊บพับจีบลงข้างบนข้างล่างแล้วใส่เข้าไปอยากดูไหมล่ะเพื่อนๆอยากดูผมก็ทำให้ดูเนี่ยอ่ะดูสักสี่อันเลยสิบไอชิโอ้ยสิบเจ็ดนาทีเกรงใจเกรงใจสิบเจ็ดนาทีแล้วเออมันมันเป็นงานละเอียดเพื่อนพูดง่ายเพื่อนๆพับจีบข้างบนพับจีบบนพับจีบล่างแล้วมันก็จะมันก็จะลงไปแอบแล้วมันก็จะสามารถพับได้นะครับซึ่งซึ่งพอพอเนี่ยเนี่ยอ่ะให้ดูผมก็ไม่รู้จะให้เพื่อนๆทนดูกับผมไหวเนี่ยอ่ะเริ่มลงแล้วเห็นไหมคือคือกระดาษพลาสติกอ่ะมันมันเกินอยู่ถุงเซียวนะหรือหลายคนก็แกะเลยก็ได้มันแกะถอดก็ได้แต่ผมผมไม่แกะไงคือมันทำได้ไม่ทำได้ก็เอาเป็นว่าใครทนไม่ไหวก็ใครทนไม่ไหวก็ลาก่อนตรงนี้ก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมคงจะนั่งทำแล้วเพราะผมโรคจิตเดี๋ยวนอนไม่หลับผมก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันใครใครไม่ไหวก็ไว้ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็นั่งทำของผมไปเรื่อยนี่แหละใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ได้อยู่ได้อยู่ ผมเหลือไม่กี่เล่ม เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดู ตรงตรงข้างบนอ่ะมันเป็นคลิปสามเหลี่ยมถูกไหมครับเราก็พับงอมันไปแล้วก็พับมันลงข้างล่างพูดง่ายๆพับมันลงข้างล่างแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ทำให้มันเป็นจีบสามเหลี่ยมให้ได้แล้วก็ พับมันลงข้างล่างข้างบนข้างล่าง แล้วเพื่อนก็จิ้มมันลงไป เนาะจากประสบการณ์ที่ทำ box set มานานมันก็ ก็จะประมาณนี้แหละเจอบ่อยเจอบ่อย เคสนี้ก็เนี่ยพับลงพับลงแล้วมันก็ ก็อาจจะกระทบขอบอะไรนะก็อาจจะกระทบเออ เขาเรียกอะไรปกบ้างนะเพื่อนต้องต้องระวังต้องระวังเพราะถ้าเกิดปกมันเกินเนี่ยมันก็จะทำให้ปกงอหรือยับได้แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆระวังก็มันก็จะไม่มีอะไรหรอก เนี่ยจากจากปิดไม่ได้ก็จะเป็นปิดได้เพื่อนๆประมาณนั้น นะครับ โอ้อันนี้อันนี้ยับเยอะอันนี้ยับเยอะ เกรงใจอ่ะกินเวลาเพื่อนอ่ะแต่ว่ามันมันต้องทำแล้วล่ะไม่ทำไม่ได้ ไม่ทำมันก็จะปิดไม่ได้อ่ะ อืม อืม โอเคเท่านี้เท่านี้คิดว่าควรจะปิดได้ พอได้ครับพอได้ไม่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  perfect ไว้เดี๋ยวผม กลับมาแก้เล็กๆน้อยๆอ้ว หนักครับเป็นกล่องที่อันตรายในงานในการเก็บนิดนึงเพราะมันหนัก อืมได้อยู่ได้อยู่อ่ะ ยังยังมีปูดๆอยู่เพื่อนๆเห็นไหม นะเห็นไหมครับปูดอยู่นิดนึงก็ ก็ต้องไปเก็บความเนียบให้มันนิดนึง ยกยกยกให้ดูไม่ได้ละ <laughs> คนหนักเลยนี่หอบเลยโอเคกล่องคอบร้านะครับสิบสองเล่มจบก็อันนี้ก็จะมีกล่อง หนังสือเล่มสิบสองมีสองสามเล่ม กระจัดกระจายก็เพราะเพราะว่าถ้าซื้อเพื่อนๆซื้อกล่องมาในราคาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้บนกล่องเขียนพันยี่สิบบาท ก็จะแถบจะมาพร้อมกับเล่มสิบสองนะเอ้ยเราเราเคยทำคลิปแล้วนี่ใช่ไหมเออมาเล่มสิบสองแล้วก็กล่องมามาทีหลังก็ตอนนี้ก็มีแต่กล่องตามมาแล้วนะครับเท่านั้นแหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ